ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอน้อมระลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราได้น้อมนำธรรมะ ทำไมคนที่ไม่มีลูกเป็นคนมีบุญ แล้วคนมีลูกต้องทำอย่างไร ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ขออัญเชิญบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ มีความสุขสวัสดี อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ สมหวังดังสิ่งที่ท่านปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุ คนที่ไม่มีลูกเป็นคนมีบุญ เพราะอะไร เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะว่ามีหลายคนที่อยากจะมีลูก บางท่านก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะต้องมีลูกให้ได้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จ จนบางท่านก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาของตนเอง แต่ถ้าหากท่านได้ฟังเรื่องราวต่อไปนี้แล้วนั้น ในบางครั้งท่านอาจจะเปลี่ยนความคิดใหม่ไปในทันทีค่ะ เพราะคนไม่มีลูกนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมาก แล้วทำไมถึงเป็นผู้ที่มีบุญมาก ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังและร่วมพิจารณาหาคำตอบกันค่ะ จากพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีตอนหนึ่ง เป็นตอนเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงทราบว่าพระชายาให้กำเนิดพระโอรส ท่านทรงอุทานว่า บ่วงเกิดแล้วหนอ พันธนาการเกิดขึ้นแล้วหนอ และเมื่อครั้งหนึ่ง ความตายของลูกเป็นความทุกข์แสนสาหัสของผู้เป็นแม่ การสูญเสียคนรักเป็นสาเหตุ นั่นก็คือนางปตาจาราได้พบกับพระพุทธเจ้า เธอไม่เพียงเสียลูกน้อยทั้งสองคน หากยังเสียสามี พ่อแม่และพี่ชาย ทั้งหมดในเวลาเพียงหนึ่งวัน เหตุร้ายดังกล่าว เป็นเรื่องที่เธอยากจะทนทานได้ ถึงกับเสียสติ เดินไร้ผ้าอาภรณ์ ดังคนวิกลจริต ร้องไห้รำพัน ถึงคนรักที่ตายจากไป จนกระทั่งไปถึงวิหารเชตวัน และได้พบกับพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นนางได้สติด้วยคำสั้นๆของพระพุทธองค์ว่า จงกลับได้สติเถิดน้องหญิง พระพุทธองค์ได้ตรัสกับนางว่า น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ก็ยังน้อยกว่าน้ำตาของคนที่ถูกความทุกข์ความเศร้าโศกครอบงำ ปตาจารา เพราะเหตุไร เธอจึงยังประมาทอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น นางก็คลายความเศร้าโศก และเมื่อได้ฟังธรรมกถาของพระพุทธองค์ก็เห็นชัดว่าไม่มีใครหรืออะไรเป็นที่พึ่งให้พ้นจากความทุกข์ได้ เพราะล้วนแต่ไม่เที่ยง ต้องเสื่อมสลายไป มีแต่ธรรมเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อจิตใจน้อมนำตามพุทธภาษิต นางก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นได้ทูลขอบรรพชาเป็นภิกษุณี ในเวลาไม่นาน พระปตาจาราเถรีก็บรรลุอรหัตผล ได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นเอตทัคคะ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในฝ่ายผู้ทรงพระวินัย ความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความพลัดพรากสูญเสีย หรือความไม่สมหวัง เมื่อเกิดขึ้นกับผู้ใด ย่อมยังความเศร้าโศก คับแค้น และคร่ำครวญ เกิดทุกขเวทนาท่วมท้น แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็สามารถผลักไสให้คนผู้นั้น ให้ไม่นิ่งเฉย จำต้องแสวงหาทางออกจนพบธรรมได้ เมื่อประสบความทุกข์แสนสาหัส แต่เป็นเพราะถูกความทุกข์ผลักไส ท่านจึงพบธรรมและพ้นทุกข์ในที่สุด ส่วนหนึ่งของหนังสือจากทุกข์สู่ธรรม จุดเปลี่ยนชีวิตของสาวิกาคนสำคัญสมัยพุทธกาล โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล นอกจากนั้นแล้ว เทวดาได้กล่าวว่า คนมีบุตรย่อมยินดีในบุตรทั้งหลาย คนมีโค ย่อมยินดีในโคทั้งหลาย เพราะอุปธิ อุปธิคือที่ตั้งแห่งทุกข์ กิเลส ความพัวพัน เหตุของการเวียนว่ายตายเกิด เป็นความดีของคน ใครไม่มีอุปธิ บุคคลนั้นไม่มียินดีเลย พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า บุคคลมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรทั้งหลาย บุคคลมีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโคทั้งหลายเหมือนกัน ฉะนั้น เพราะอุปธิเป็นความเศร้าโศกของคน บุคคลใดไม่มีอุปธิ บุคคลนั้นไม่เศร้าโศกเลย ลูกถือเป็นของขวัญชิ้นวิเศษที่สุดที่สวรรค์ประทานมอบให้ แต่การไม่มีลูกก็เป็นลาภอันประเสริฐอย่างยิ่ง เพราะการมีลูกทำให้เรารู้ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร การเสียสละเป็นอย่างไร และชีวิตควรดำเนินไปแนวทางไหน แต่ในขณะเดียวกันนั้น ลูกคือห่วงผูกคอที่แสนยิ่งใหญ่ ทำให้เราตัดห่วงอาลัยได้ยาก หลายๆท่านจึงอาจจะเคยได้ยินว่า แม่ที่คลอดลูกตาย หรือต้องจากลูกไปตั้งแต่ยังเล็ก จิตใจของแม่พ่อนั้นห่วงหาอาทรลูกขนาดไหน เมื่อตัดความห่วงหาอาทรไม่ได้ จิตก็จะเกิดเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่ภพชาติ ตามบุญและกรรมของแต่ละคน ทำไมถึงมีคำกล่าวว่า คนที่ไม่มีลูกเรียกว่าเป็นคนมีบุญ จากพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต ธรรมะบนเขา ถาม คือตัวลูกเองไม่มีลูกเป็นของตัวเอง ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะลูกไม่มีบุญใช่ไหมคะ พระอาจารย์ มีบุญสิ คนไม่มีลูกจะไปไม่มีบุญได้ยังไง คนมีลูกน่ะ เป็นคนมีกรรม ถามคนมีลูกเขาดูสิ ถาม ทำไมคนมีลูกถึงมีกรรมล่ะครับ พระอาจารย์ เพราะว่าเลี้ยงลูกมันทุกข์ไง เดี๋ยวลูกก็ดื้อ ลูกก็ไม่เชื่อฟัง ทำอะไรก็ไม่เชื่อฟัง หรือลูกไปทำอะไรให้เกิดความเสียหายขึ้นมา พ่อแม่ก็ต้องทุกข์ ลูกไปทำร้ายข้าวของของคนอื่น พ่อแม่ก็ต้องมารับผิดชอบ มาจ่ายค่าเสียหายต่างๆ งั้นเลี้ยงลูกมันไม่ใช่เป็นของสนุก ต้องหาเงินหาทองมาให้มีใช้ อยู่ตลอดเวลา ลูกนี่ไม่ต้องหาเลยใช่ไหม อยากจะได้เงิน อะไรก็แบมืออย่างเดียว ขออย่างเดียว พ่อแม่นี่กว่าจะหาเงินมาได้สักบาท นี่ต้องเหนื่อยยาก ถ้าไม่มีลูกก็ไม่ต้องมาหาเงินมาเลี้ยงลูกให้เหนื่อยยาก เนี่ยเขาถึงเรียกว่าเป็นทุกข์ คนที่ไม่มีลูกน่ะ เรียกว่าเป็นคนมีบุญ เราอย่าไปมีลูกล่ะ เข้าใจไหม เราเป็นลูกก็ได้ แต่อย่าไปมีลูกก็แล้วกัน โตไปก็บวช บวชแล้วสบาย ไม่ต้องมาเลี้ยงลูกให้ทุกข์ ถาม ถ้ามีคนสองคน คนหนึ่งมีลูกแล้ว อีกคนหนึ่งไม่มีลูก คนที่มีลูก เขาก็เลี้ยงลูกไปด้วยความทุกข์ แล้วก็แก่ไปทั้งคู่ แล้วตอนบั้นปลายชีวิต คนที่มีลูก เขาได้ลูกดี ก็จะดูแลพ่อแม่ยามเจ็บไข้ได้ป่วย แต่คนที่ไม่มีลูก ก็ไม่มีคนดูแล แล้วใครจะมีกรรมมากกว่ากันคะ พระอาจารย์ คนที่ไม่มีลูกน่ะสบาย เพราะจะได้พึ่งตนเองได้ จะรู้จักพึ่งตนเอง ถ้าพึ่งไม่ได้ก็ตาย ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องตายอยู่ดี แล้วก็โอกาสที่จะได้ลูกดี มันก็มีน้อยมาก โอกาสได้ลูกไม่ดี มันจะมีมากกว่า แล้วจะมาเสียอกเสียใจมากกว่าคนที่ไม่มีลูก คนที่ไม่มีลูก เขาก็ต้องเตรียมตัว พึ่งตัวเขาเอง เมื่อเขาไม่มีใครมาพึ่ง แล้วเขาอยู่กันได้ เขาพร้อมที่จะตาย อย่างเป็นพระนี่ก็ไม่มีลูกใช่ไหม ก็เตรียมตัวเตรียมใจตายอยู่เรื่อยๆ ถึงเวลาตายก็ตาย ลูกศิษย์มันจะดูแล หรือไม่ดูแลก็ช่วยไม่ได้ มันก็บังคับให้เราต้องพึ่งตัวเอง ในทางพระพุทธศาสนา การมีลูกก็เหมือนสร้างบ่วงร้อยรัดตัวเอง ทำให้มีภาระ มุมมองของชาวพุทธจะตรงข้ามกับทางโลกเป็นส่วนใหญ่ เช่น เรื่องการมีคู่ครอง ทางพุทธก็มองว่าไม่ดี ไม่มีคู่เป็นลาภอันประเสริฐ ลาภยศสรรเสริญสุข ทางพุทธก็มองว่าไม่ดี อย่าไปยึด แต่คนทั่วไปทางโลกมักจะมองว่าการมีลาภมียศมีคนสรรเสริญเป็นเรื่องดีที่ควรนิยมชมชอบ ซึ่งใครจะเข้าใจคำสอนหรือไม่ก็ขึ้นกับปัญญาของคนคนนั้น การมีลูกเหมือนห่วงผูกคอ เป็นภาระอย่างยิ่ง ผู้ไม่มีลูก ไม่มีภาระ ย่อมมีเวลาปฏิบัติธรรม เข้าถึงธรรมได้ง่าย เมื่อลูกเกิดมาแล้วไม่สมประกอบ ลูกเกิดความเจ็บป่วย ลูกตาย ย่อมนำความทุกข์มาสู่พ่อแม่ การมีสิ่งหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ ต้องเสียทรัพย์ เสียเวลา ไฉนจึงเป็นของดีไปได้ ผู้ข้ามวัฏฏะสงสาร ย่อมเดินไปแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้ว ส่วนท่านที่มีลูก สิริมงคลของคนที่เป็นพ่อแม่อยู่ที่ลูก เหมือนคำกล่าวที่ว่า ต้นไม้ถ้าลูกมันรดไม่ดี ก็มีแต่คนจะโค่นต้นทิ้ง ไม่มีใครคิดจะบำรุงรักษาไว้ ตรงข้าม ถ้าลูกมันรดดี ทั้งหวาน ทั้งมัน เจ้าของก็อยากใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน ทนุถนอมให้คงต้นอยู่นานๆ ต้นไม้จะอายุยืน ได้รับการบำรุงรักษาดีเพียงใด ขึ้นอยู่กับลูกของมัน คนเราก็เช่นกัน ถ้าลูกทำดี คนทั้งหลายก็ชม มาถึงพ่อแม่ว่าเลี้ยงลูกดี ความสุขกายสบายใจก็ติดตามมา เพราะลูก บุญกุศลความดีก็ไหลมาเพราะลูก แต่ถ้าลูกทำชั่ว คนทั้งหลายก็แช่งด่ามาถึงพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ว่าสิริมงคลของคนที่เป็นพ่อแม่อยู่ที่ลูก และในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่ป้องกันแก้ไขให้ดีแล้ว อัปมงคลก็จะมาจากลูกนั่นเหมือนกัน เพราะลูกแต่ละคนเกิดมาแตกต่างกัน ตามบุญกรรมของแต่ละบุคคล โดยประเภทของบุตรแบ่งความดีในตัว มีสามประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง อภิชาตบุตร คือบุตรที่ดีมีคุณธรรมสูงกว่าบิดามารดา เป็นบุตรชั้นสูง สร้างความเจริญแก่วงตระกูล สอง อนุชาตบุตร คือบุตรที่มีคุณธรรมเสมอบิดามารดา เป็นบุตรชั้นกลาง ไม่พอรักษาวงตระกูลไว้ได้ สาม อวชาตบุตร คือบุตรที่เลว มีคุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่ เป็นบุตรชั้นต่ำ นำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล พระพุทธเจ้าท่านก็สอน เรามีรักอย่างหนึ่ง ทุกอย่างหนึ่ง เรามีลูกคนหนึ่ง ก็ทุกข์เพราะลูกคนหนึ่ง เรามีลูกสองคน ก็ทุกข์เพราะลูกสองคน ยิ่งมีสิ่งที่เรายึดมาก ก็ยิ่งทุกข์มากเป็นเงาตามตัว ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเรามีความยินดี เช่นยินดีในแฟน ยินดีในลูก ยินดีในทรัพย์สินทั้งหลาย เลยหลงยึดหรือมีอุปทานในสิ่งที่เรายินดีพอใจ เมื่อลูกเราประสบเหตุ เพศภัย ถึงแก่ชีวิต เราก็ต้องเสียใจ เพราะลูกเสียชีวิต คนเรามักจะมองแต่มุมว่า มีลูกแล้วมีความสุข แต่ที่จริงกว่าจะเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาคนหนึ่ง ก็ต้องแสวงหาเงินมาจ่ายค่าเล่าเรียนมากมาย ต้องดูแลประคบประหงม ลูกก็น่ารักบ้าง บางครั้งก็ดื้อก็ซนเถียงพ่อแม่ บางครั้งก็รู้สึกลูกไม่น่ารักบ้าง พอลูกทำอะไรไม่ถูกใจก็ทุกข์ใจ นี่แหละสุขนั้นไม่ยั่งยืน แต่ทุกข์นั้นรออยู่มากมาย เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่า ความสูญเสียจะมาเมื่อใด ลูกเราอาจจะไปก่อนเราก็ได้ ที่สุดก็ทุกข์เพราะความสูญเสีย ส่วนคนไม่มีลูก ถ้าไม่มุ่งทางธรรม และต้องการมีลูก ก็คงเป็นความทุกข์ เพราะยึดทางโลกมากกว่าทางธรรม สำหรับผู้มีปัญญาทางธรรม ถ้าไม่มีลูกก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ เพราะไม่มีห่วง ไม่มีอุปทาน คือมีลูกให้กังวลใจ สิ่งที่จะทำให้ทุกข์ก็น้อยลง มุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ได้สบายกว่า สุดท้ายนี้ขอยกคติธรรมคำสอนของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ท่านได้กล่าวว่า การหมั่นพิจารณามรณสติจะทำให้เรารู้จักใช้ประโยชน์จากการสูญเสียสิ่งรักสิ่งหวงแหน แทนที่จะเอาแต่ทุกข์ไปกับเหตุการณ์ดังกล่าว ควรถือว่าความสูญเสียเหล่านั้นมิใช่อะไรอื่น หากคือสัญญาณเตือนภัยว่า สักวันหนึ่งเราจะต้องประสบกับความสูญเสียที่ใหญ่หลวงกว่านั้น ถ้าหากเรายังทำใจกับความสูญเสีย สิ่งรักสิ่งหวงแหนไม่ได้ เราจะรับมือกับความตายได้อย่างไร เพราะถ้าวันนั้นมาถึง เราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ ครอบครัว คนรัก อำนาจ ตลอดจนชีวิตจิตใจ และร่างกาย รวมทั้งโลกที่เรารู้จัก นอกจากการระลึกถึงความตายอยู่เสมอแล้ว เรายังสามารถเตรียมตัวเผชิญความตายได้ด้วยการหมั่นทำความดีอยู่เสมอ เพราะความดีนั้นช่วยเสริมสร้างคุณภาพจิตให้มีความสงบเย็นและเป็นปกติ ขณะเดียวกัน การละเว้นความชั่วก็ทำให้จิตใจไร้สิ่งเศร้าหมอง คุณภาพจิตเหล่านี้มีความสำคัญมากในวาระสุดท้ายของชีวิต เพราะช่วยประคองใจไม่ให้อารมณ์อกุศลเข้ามาครอบงำจนเกิดความทุกข์ทรมาน ขณะเดียวกัน ความอิ่มเอิบปิติก็จะเกิดขึ้นเมื่อระลึกถึงบุญกุศลที่ได้เคยทำ ทำให้จากไปอย่างสงบ ขอนอบน้อมพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้เมตตาสั่งสอน ข้อคิดเตือนใจข้อปฏิบัติอันดีงาม เพื่อชี้ทางสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ลูกหลานได้น้อมนำไปปฏิบัติบูชา ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล มาณโอกาสนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการให้ธรรมะเป็นทานว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด และเป็นสุดยอดแห่งการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมะเป็นทาน ถือว่าเป็นผู้ให้ความเป็นคน ให้สติปัญญา ให้ความพ้นทุกข์ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะผู้ที่ได้อ่านหรือฟังธรรมะแล้ว ย่อมเกิดความสำนึกที่ดี มีความภาคเพียรในการละชั่วทำดี มีสติปัญญา และมีความเพียรในการปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกข์ สร้างสุขให้เกิดขึ้นแก่ตน คนรอบข้าง และสังคมต่อไปไม่สิ้นสุด สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีค่ะ